ไบโอฟาร์มกัมมี่เขียวดีมีประโยชน์ มีแล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่นและร้านขายยาชั้นนำทั่วไป
ใหม่สแน็คแจ็คริง
มาไม่เข้าใจหรอก
อร่อยแบบวง
เดี๋ยวแม่ค้าเอง
ถ้าเข้าใจก็วงเดียวกันได้ ใหม่สแน็คแจ็คริง
ดื่มนมเยอะจัง แม่บอกว่าจะได้สิ่งดีๆ ใช่แล้วล่ะ นมไทยเดนมาร์กโอเมก้าพลัสผลิตจากนมโคสดแท้ไม่ผสมนมผง
Plus ด้วยโอเมก้า สาม หก เก้า มี ดี เอช เอ รวมไปถึงมีแคลเซียมและฟอสฟอรัส มีส่วนช่วยในกระบวนการสร้างกระดูกและฟันที่แข็งแรง และยังมีลูทีนอีกด้วย
ว้าว นมไทยเดนมาร์กโอเมก้าพลัสเพิ่มคุณค่าเพื่อเด็กทุกคน
โอ้โหขนมตาไก่ย่างน้ำจิ้มมากับเจ้าไก่จิ้มสักนิดอร่อยติดใจฉีกซองเห็นเป็นกุ๊กไก่เคี้ยวเคี้ยวไปกลายเป็นไก่ย่างขนมทอดกรอบตาไก่ย่างอร่อยทั่วปากหอมทั่วใจ
ยูโรปังกินเมื่อไรก็ฟินเกินห้ามใจอร่อยหยุดไม่ได้จะเก็บไว้กินตอนไหนความอร่อยก็ยังคงอยู่ยูโรปังพกไปกินได้ทุกที่ อร่อยทุกที่ทุกเวลา
Euro
ปีโป้กัมมี่เยลลี่รสผลไม้
กัมมี่ปีโป้ปีโป้กัมมี่อร่อยแบบนี้ก็มีแต่ปีโป้กัมมี่กัมมี่ปีโป้ปีโป้กัมมี่ ยิ่งเคี้ยวยิ่งสนุกปีโป้กัมมี่
ปีโป้กัมมี่เขียวสนุกเขียวอร่อย
สนับสนุนโดยดีโดไอซ์ลอลี่